สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันใน part ที่เจ็ดนะครับเรามาเล่นเป็น Anna นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าบ้านเกิดของ Anna จะเกิดสงครามนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยส่งจดหมายมามาบอกว่านี่ลูกห้ามกลับไปที่บ้านเกิดนะจนกว่าสงครามจะสิ้นสุดนี่นี่นี่ครับลูกลูกของคุณพ่อนะครับ แต่ถามว่า Anna เชื่อไหมไม่ครับ Anna ไม่เชื่อดูจากทรงแล้วเนี่ยต้องหาทางกลับบ้านเกิดไปหาคุณพ่ออย่างแน่นอน ไหนดูซิว่าผมทำอะไรได้บ้าง อันนี้เปิดตู้ได้ นี่ของสะสมอีกแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะตลับแป้งเหรอ มีอะไรไหม ดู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 ไม่มี งั้นออกข้างนอกกันเลย อ๋อไปไม่ได้สงสัยขาดกุญแจ เอ๊ะอืมไปไม่ได้ อันนี้ผมกดโดนนาฬิกาหรือโดนประตูวะเนี่ยอ๋อโดนประตูโดนประตู อันนี้มีกองฟืน กองถ่าน หยิบมาทำไม หยิบมาปานกแน่เลยไอ้นกมันมีกุญแจอยู่ เฮ้ยแต่ผมเห็นของฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมปาใส่ของฝั่งนู้นก่อน นี่แน่เออตกไปข้างล่างแล้ว <laughs> เอาก็ไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า อ่ะทางนั้นปาใส่นกเอ่อต้องหยิบใหม่สิเนี่ย เอามา ทีนี้เล็ง เล็ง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 นี่แน่อ่า เฮ้ย แล้วถ้าเราปาพลาดจะเป็นยังไงวะเนี่ยสมมุติว่านกมันอยู่ตรงตรงนู้นนะครับไกลๆเลยอะแล้วเราปาพลาดอะแล้วกุญแจตกไปข้างล่างอะ เราออกไม่ได้เลยนะเนี่ย เออ จะเป็นยังไงวะไม่รู้แต่ผมได้มาแล้ว เอาละเปิดประตู อ่าเข้าไป เอ๊ะ วิเด็กน้อย เฮ้ยเด็กคนนี้ มันคือเด็กที่ผมช่วยเอาไว้นี่นะหน้าตาเหมือนกันเลยอะ ของ part ไหนอะ part ที่แล้วป่ะ เนี่ยคุณแม่คนนี้ด้วยเออเหมือนกันเลยอะ อันนี้อะไรอะจดหมายเหรอ อ๋อของสะสมโอเคเอามา ทางซ้ายมีอะไรไหมไม่มี ทางขวา อะไรอะเครื่องหมายตกใจนี่คืออะไร โอ้ประกาศข่าวครับประกาศข่าวไหน แท็กซี่ไปเมา เอ่อปารีสต้องการแท็กซี่ อ๋อต้องการแท็กซี่ส่งคนไปที่สนามรบใช่ไหม โอเค นี่ไงของที่เราปาลงมาเก็บ อ่านาฬิกาของสะสมอุ้ยเหลือชิ้นเดียวเอง อ่าเราทำอะไรต่อ อ่าข้ามถนนมา เดินไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมผมยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่ที่รู้ๆเนี่ย Anna อยากจะกลับไปที่สนามรบไปหาคุณพ่อเอ้า ทิ้งแฉลงเฉยเลย เอ๊ะ อะไรอ่ะเอามาไขอะไร ต้องการล้อรถเหรอ อ่าต้องการล้อรถ นี่ไงล้อรถ เอาแล้วกลายเป็นช่างซ่อมเฉยเลย อ่ะซ่อม มีอะไรอีก ต้องการน้ำเหรอ อ้าวตัน ทำไมหม้อหม้อน้ำมันแบบร้อนใช่ไหม ต้องการที่เปิดวาล์วโอ้ยมันต้องการอะไรเยอะแยะจังวะ โอเค อุ้ย แฉลงหลากหลายรูปแบบหล่นเต็มไปหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวนะเราต้องการหัวสามเหลี่ยมป่ะหรือสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมต้องการหัวสามเหลี่ยม อันนี้เรามีหัวกากบาทนะครับใช้ไม่ได้ เอาเด็กร้องไห้ เฮ้ยเฮ้ยที่เอวที่เอวมีขวดน้ำอยู่ มามามา ขอขวดน้ำหน่อยครับ ฮะต้องการปฐมพยาบาลเหรอเป็นอะไรลูก อ่ะเหยาะเหยาะเหยาะเฮ้ยอะไรอ่ะ
Ok.
ฮะเดี๋ยวผมต้องรักษาเองเหรออ่ะกดกด
Courage, Nibo.
เฮ้ยเราเป็นหมอรักษาสัตว์ไม่ใช่เหรอแบบรักษาม้า
Voilà.
อันนี้ต้องมาปฐมพยาบาลคนเหรอเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะขอบคุณค่ะ เออ อ้าวแล้วน้ำอ่ะ ขอน้ำหน่อย เออเอามาขอบคุณครับ โอเคผมกลับไปไอ้นั่นก่อนเติมหม้อน้ำก่อน มาเติมหม้อน้ำเลย อ้าวเติมไม่ได้ ทำไมอ่ะขวดเปล่าเหรอ อุ้ยทางขวาผมเห็นของสะสมชิ้นสุดท้ายแล้วนี่ เรียบร้อยอ๋อเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมเก็บของสะสมครบอ่ะ เท่ากับว่า ต้องหาวิธีอื่น อ่าแฉลงสีสีแดงตรงนี้ ใช้สี่เหลี่ยมโอเคผมไปเอามาก่อนอย่างน้อยเอารถลงมาก่อนนะครับ อันนี้อันนี้นี่ หยิบมาโอเคเยี่ยมมาก ทีนี้โอ้นี่ไงแท็กซี่แท็กซี่เต็มเลย ส่งคนไปแนวหน้านะครับที่สนามรบ อ่าขายเลย อ่า แล้วก็ ไม่ได้ต้องเติมน้ำ ต้องสามเหลี่ยมเท่านั้น ผมขว้างประแจได้ไหมสมมติผมเอาประแจมาผมขว้างได้ไหม ขว้างไม่ได้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ ประแจนี่มันสามเหลี่ยมนี่ แต่มันแบบเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีรูปแบบอื่นด้วยไงแต่มันใช้สายสามเหลี่ยมได้เออปะโถ ไอเราก็งง อ่ะหยิบน้ำมา ใส่เลย เรียบร้อยหม้อน้ำมันร้อนใช่ไหมมา เทเลย อ้าวเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยว แล้วเราเนียนเป็นคนขับแท็กซี่เลย เอ้าอะไรวะเนี่ย โอเค และแล้ว Anna ก็กลายเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ ฮะอุ้ยอุ้ยให้ขับเองด้วยเหรอโอ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วทำไมมันมีรั้วอยู่กลางถนนอ่ะอ่ะอ่ะรถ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  โอ้ my god เฮ้ย Anna เป็นนักซิ่งตั้งแต่ก่อนจะมาเจอเราอีกเหรอเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยรถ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 อือโอ้โห แม่งแม่งการจราจรครับข้างครับคุณผู้ชมอะไรจะขนาดโอ้โห อะไรจะขนาดนี้โอ้ยถังถังถังทำไมมีถังไม้บนถนนวะใครมันทำใครมันโยนไอ้บ้าโอ้แกแกใช่ไหมอือขนขนไม่ดูเลยนะขนไม่ดูเลยถังร่วงหมดแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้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 ยายตายตายตายรถจะมึงพังนะโอ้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  โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ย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 อย่าเบียดอย่าเบียดเฮ้ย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 อย่าเบียดเฮ้ยไอ้พวกนี้ขับรถกันยังไงวะมึงเมาปะเนี่ยเมาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเลนผมนี่มันเลนโอ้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 ไอ้บ้าไอ้ไอ้พวกนี้โอ้ยไอ้ทหารที่อยู่ข้างๆอ่ะเอาปืนยิงมันทิ้งดิ โอ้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 ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ ทำไมมาถึงต้องซี่ขนาดนี้ โอ้ยมาขนาบข้างอือโอ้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 ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ Anna เอ็งเอ็งเอ็ง ไอ้ขับระเบิดขับระเบิดที่แบบกลายเป็นขี้ๆไปเลยครับถ้าเทียบกับการจราจรบนบนบนถนนแล้วโอ้โห อุ้ยรอดมาได้ไงวะ โอ้โหขับระเบิดได้กลายเป็นขี้ไปเลย
September seventh, nineteen fourteen.
เจ็ดกันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่
Taxis drove all night.
แท็กซี่วิ่ง ตลอดทั้งคืน
Anna was proud to help the soldiers reach the front line.
Anna ภูมิใจที่ได้ช่วย ทหารให้ไปถึงแนวหน้า
When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth
เมื่อ Anna มาถึงที่หมาย เธอได้พบกับความจริงอันสยดสยอง ด้วยตาของเธอเอง
with her own eyes.
มาถึงสนามรบแล้วครับผมโอ้โห ขับรถเมื่อกี้ ยังเหนื่อยอ่ะผมบอกเลยยังเหนื่อย อ้าว แล้วนี่เราต้องตามทหารพวกนั้นไปเหรอเนี่ย อุ้ยใครอ่ะ อุ้ยมีคนแหกปากครับคุณผู้ชม อ๋อช่วยด้วย อ๋อช่วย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  มานี่มานี่มานี่ อ๋อ อะต้องผสมพยาบาลด้วยเหรอ
Non, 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 non.
อ๋อเดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ นี่กินกินกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะคะอุ้ยเราเปลี่ยนปุ่มจากปุ่ม A ปุ่ม B เฉยเลย เกือบไปแล้ว
Ok.
อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าขาเขาจะเป็นแผลนะครับ
Voilà, c'est bien.
เออเออ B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  นี่แน่อุ้ยโอ้ย
Allez, courage.
ดังกรอบเลยเอ้ยสยอง ก็ผมไม่ชอบการพยาบาลอะไรแบบนี้เลยอ่ะพวกเข็มพวกอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เออขอบคุณมากคุณผู้หญิง เออโอ้ไม่นึกเลยว่าวิชาดูแลม้าของเราจะมีประโยชน์
Seven months went by.
เจ็ดเดือนผ่านไป
Driven by compassion,
Anna อุทิศร่างกายและจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนด้วยความเมตตาของเธอ
Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick.
เพื่อรักษาผู้คนที่บาดเจ็บและผู้ ป่วย
Every life saved was another small victory over the war.
ทุก ชีวิตที่ช่วยไว้เป็นอีกหนึ่งชัยชนะที่อยู่เหนือสงคราม
The conflict, however,
ยังไงก็ตามความขัดแย้งยังคงดำเนินต่อไป
raged on.
โอ้กลายเป็นแพทย์สนามไปแล้วคุณผู้ชม Anna กลายเป็นแพทย์สนามอ้าวของสะสม อ่าอะไรวะน่ะ ขวดที่แตกเหรอ อ่าสวัสดีฮะ สถานพยาบาลไปทางไหนอ่ะไปทางนู้น โอ้โหคนบาดเจ็บเพียบเลย อ๋อมาช่วยมาช่วยมาช่วยก่อน ก่อนเราจะไปหาคุณพ่อนะฮะเราช่วยผู้คนก่อน อ่าอันนี้เข้าได้ไหมอ่ะเข้าได้ด้วย ต้องการน้ำอ่าได้เลยเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ เอ่อเอาน้ำจากไหนอ่ะ อุ้ยข้างล่างนี่ป่ะ อุ้ยน้ำนี่น่าจะกินไม่ได้หรอกเอาของสะสม น้ำนี่น่าจะกินไม่ได้นะครับซากศพเยอะขนาดนี้แบบกลายเป็นน้ำเน่าหมดแล้วอ่ะ อุ้ยผมกลับผมกลับก่อนดีกว่าผมกลับไปดูในเต็นท์ก่อนว่ามันมีน้ำไหม ขึ้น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  นี่เข้าเต็นท์ก่อน
Hey, Martin, je suis bas.
ต้องการเลื่อยเหรอ เอาเลื่อยมาทำอะไรวะ
Coupe la quenouille.
อ่าเดี๋ยวหาเลื่อยมาให้แล้วกันนะ อะถุงเท้า <laughs> ของสะสม เก็บถุงเท้ามาทำไมวะ เอ้ยนี่ไงน้ำใช่น้ำเปล่า
Regarde,
อ้าว มันไหลน้อยเกินไปเหรอ เอาวางไว้ก่อนแล้วกันผมว่าต้องหาอะไรมามาแงะ อ๋อนั่นไงทางซ้าย ทางซ้ายมีที่ดึงน้ำอยู่โอเค วางขวดน้ำไว้นี่แหละ อันนี้เปิดตู้ ไม่มีอะไรเลยเปิดตู้ นี่ไงเลื่อย ว่าแต่เอาเลื่อยมาทำอะไรวะเนี่ย นี่ครับเลื่อยค่ะ อ่าใส่ยาใส่ยาก่อนใส่ยา อึ๊บอุ้ยทำไมมันเร็วอ่ะทำไมมันเร็วอุ้ยอย่าเร็วดิใจเย็นเดี๋ยวกดไม่ทันเออ เอาเฮ้ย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 โอ้ my god เฮ้ยเลื่อยเลื่อยอะไรอ่ะเลื่อยแขนหรือเลื่อยขาอุ้ยกดกดพลาดกดพลาด อุ้ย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  อุ้ยปฐมพยาบาลอุ้ยพันผ้าพันผ้าพันผ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้หืม เป็นไง ขอบคุณครับเฮ้ยเลื่อยแขนเหรอ เขาเขาไม่ให้เราดูเขาว่าเราเราเลื่อยอะไร โอ้ขอบใจมากนะหนู ไอ้ยา สงสัยแบบแขนจะแบบรักษาไม่ได้แล้วอะครับต้องตัดทิ้ง โอเคผมไปเอาน้ำก่อน นี่ไงน้ำ อ่ะเข้าไป ก็ตรงนี้ อ่ะดึงเลย อึ๊บ เออ อะไรอ่ะ เมื่อกี้นี่มันสัญลักษณ์อะไรอ่ะต้องการไม้เท้าเหรอหรืออะไร โอเคผมได้น้ำแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเอาน้ำก่อนนะครับ เอา ขาหักแล้วลุง ระหว่างทางเดินกลับไปเอาน้ำเจอคุณลุง ขากระเพก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะลุงใจเย็นเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอามาให้นะคะแต่ว่าตอนนี้ทีละคนนะคะทีละคนรักษาไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> คนไข้เยอะเหลือเกิน แล้วหมอมีอยู่คนเดียวเออเออรู้แล้วรู้แล้วเอาน้ำน้ำมาให้ละอ่ะกิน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  อ่าสดชื่นยัง โอ้ขอบคุณมากอ่าโหลุกขึ้นยืนได้เลยแหมแข็งแรงทันทีเอ้ยของสะสมเมื่อกี้ผมเห็นนี่ ต่อไปก็ ต้องการไม้เท้าเหรอ แล้วจะไปเอาไม้เท้าจากไหนวะอืม ผมไปทางขวาก่อนแล้วกันนะครับ เอ๊ไม้เท้าไม้เท้า ไปเรื่อยๆเลยไปจนสุดเลย อุ๊ยโออันนี้เพื่อนเสียชีวิตใช่ไหมเนี่ย
Bravo.
เออต้องการหลุมศพโอ้โห คนเป็นต้องผสมพยาบาลส่วนคนตายต้องการหลุมศพโอ้สงคราม อันนี้อันนี้ต้องการอะไรไหมอ่ะ นั่นไงต้องการผ้าพันแผลเหมือนแขนจะหัก โอ้โห อุ้ยหลุมศพเอามา อ๋อต้องลากเหรออ่ะลาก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  เอามาเอามาเอามา อุ้ยขุดเสร็จพอดีเลยอ่ะคุณลุงคะเอาไป โอ้ขอให้ไปสู่สุคติเนาะ เอาละคนต่อไปอุ้ยได้พลั่วมา เฮ้ยได้พลั่วมาเอาพลั่วมาทำอะไรวะเนี่ย คนนี้ต้องการเอ่อผ้าพันแผล เดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ อันนี้ ของสะสมป่ะ อ่า เก็บครบอีกแล้วโอเค โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยแม่งระเบิดซะใกล้เชียร์ ทางขวาตายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องกลับก่อน ผมว่าที่ขุดเนี่ยมันต้องเอามาขุดอะไรที่อยู่ข้างล่างนี้แน่เลย อ่ะลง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  อ่ะขุดขุดได้ไหมขุดตรงไหนได้บ้าง โอ้โหศพทั้งนั้นเลย ขุด ขุดดิขุดไม่ได้เหรอ เอ๊มันไม่ได้มาขุดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเอามาทำอะไรได้บ้าง เอ๊มีตรงไหนยังไม่ได้สำรวจอีกบ้างเนี่ย เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โห เอ๊มันมันต้องไปทางไหนเนี่ยมันต้องขุดอะไรอ่ะ มันต้องขุดอะไรวะ อันนี้อะไรต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้เหมือนต้องเอาขวานมาจามว่ะ เออ แต่เราไม่มีขวานนะดิ เฮ้ยแต่เรามีเลื่อยนี่ใช่ไหมเรามีเลื่อยอยู่กลับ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  นี่เลยเรากลับมาเอาเลื่อย หยิบได้ป่ะ ได้ยังใช้ได้อยู่โอเคไป แล้วเราก็เอาเลื่อยมาหั่นต้นไม้ นี่เลยหั่นเลยแบบนี้ อืมอืม เรียบร้อย อ่าได้ผ้า อ้าวแล้วไม้เท้าอ่ะเอาเลื่อยเลื่อยเอาไม้เท้าได้ไหมเลื่อยเลื่อยเลื่อย ไม่ได้แล้วว่ะอ่ะงั้นเอาผ้ามา เอาผ้าไปทำนั่นก่อนครับปฐมพยาบาลคนแขนหัก ไปฮะยาวๆเลย หนูกลับมาแล้วลุงหนูกลับมาแล้วค่ะหนูเอาผ้าพันแผลมาให้มา แขนหักใช่ไหมเดี๋ยวปฐมพยาบาลให้ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เอ้ยดังกรอบอีกแล้วอ่ะใส่ยาก่อนใส่ยาอุ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วเอ้ยเบ้อโอ้ยมีเปลี่ยนบีกันหันด้วย
Va mieux.
อ่าบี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 แบบนี้โอ้โหไม่พลาดไม่พลาด ผมอ่ะคุณหมอมือหนึ่งโอ้ขอบคุณมากไอ้หนู เรียบร้อย เออต่อไปไม้เท้าเหรอเอาแหละของยากแล้ว ไม้เท้าเอาจากไหนวะ คือเราได้พลั่วมามันต้องใช้พลั่วทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ยังไงผมหยิบพลั่วก่อนดีกว่านะครับเพราะพลั่วเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เลยมันต้องเอาไปขุดอะไรสักอย่างแน่นอน ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วด้วยอ่า โอเคโอเคออกข้างนอก มีอะไรพอจะเป็นไม้เท้าได้บ้างเนี่ยข้างล่างนี่มันลงได้อะ มันต้องทำอะไรสักอย่างได้ดิ ขุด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  ขุดได้ไหมขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้เลยไม่รู้ลงมาทำไม เอาพลั่วมาแทนไม้เท้าได้ไหมอ่ะ ฮะ ได้เหรอโอ้โหไอเราก็นึกว่าต้องเอาไปขุดอะไร บ้าบอ อ่ะอ่ะโอเคโอเคขอให้ลุงโชคดีแล้วกัน เอ๊ะทำไมมันยังมีคนเจ็บอีกวะ เมื่อกี้มันคือว่ามีคนเจ็บอะ ไหนอะ ไหนอะ เอา ลุงโผล่มาจากไหนเนี่ยฟื้นจากความตายเหรอ เมื่อกี้ลงมาดูไม่มีลุงลุงฟื้นจากความตายเหรอลุงอ่าเนี่ยก็ฟื้นละมาก่อน อ่ะปฐมพยาบาลเลย อ๋อฉีดยา ฉีดมอร์ฟีนมอร์ฟีนก่อนเลยแล้วครับความเจ็บปวดอ้อยกดผิดอือ เจ็บนิดนึงนะลุงหนูกดผิด อะไรอ่ะเอากระสุนออกเอากระสุนออกใช่ไหมอืมเฮ้ยอึ๊บอึ๊บอ่าไม่พลาดไม่พลาดอ่าเจ็บเหลือเกิน
Allez.
อ่ากินเหล้าก่อนลุงจะได้แก้ปวดนะโอ้ยกดผิดกดผิด โอ้สำลักเลยสำลักเลยลุง <laughs> กดผิดโอ้ยกดผิดอีกแล้วอือ ไม่เป็นไร ลุงก็ยังหายอยู่ดี ดีแล้วแหละลุง อย่ารักษาเยอะหนูเหนื่อย
The French officers were talking about Belgium.
เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสกำลังพูดถึงเบลเยียม
The German army was about to experiment with a new weapon
กองทัพเยอรมันกำลังทดลอง อาวุธใหม่ใกล้กับเมืองอีฟ
near Ypres, Anna's hometown.
บ้านเกิดของ Anna โอ้แย่แล้วที่บ้านเกิด
Anna got en route to warn her father about the imminent danger.
Anna ออกเดินทางเพื่อไป เตือนพ่อของเธอถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา
Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens.
เมื่อถึงเขตชานเมือง Anna ก็ได้รับการต้อนรับด้วยเสียงไซเรน
The deadly gas
แก๊สมรณะอยู่
was already here.
ที่นี่แล้ว โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาไว้มาต่อกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ